มาดูวิธีการใส่เนื้อหากับเฟรมนะคะสมมติว่าไอ้ตัวเฟรมข้างบนตรงนี้เราต้องการใส่รูปภาพ ที่เป็นรูปภาพของสัญลักษณ์ของเว็บไซต์นะคะ ซึ่งต้องแสดงผลทุกๆเว็บเพจ เราไม่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก เราจะ fix ตำแหน่งของเฟรมข้างบนไว้นะคะ โดยให้แสดงรูปภาพนั้น ก็เลือกคำสั่ง insert นะคะ แล้วก็เลือก image ก็ไปเลือกรูปภาพ สมมติว่าเราเตรียมรูปภาพไว้ เป็นส่วนหัวของเว็บเพจนะคะ ก็เลือกรูปภาพแล้วตอบโอเค รูปภาพอันนี้จะถูกนำไปแสดงผลที่ด้านบนของเว็บเพจ นะคะ เพื่อ fix ตำแหน่งไว้เลย นี่คือรูปหนึ่ง ทางด้านเฟรมทางด้านซ้ายมือนะคะ เราต้องการจะนำเมนูหลักของเว็บไซต์มาวาง ซึ่งเป็นเมนูที่จะยึดอยู่ณตำแหน่งนี้ตลอดทุกๆหน้าเว็บเพจนะคะ เราก็จะใช้คำสั่ง insert นะคะ image แล้วก็เลือกเมนูนะคะที่เราสร้างไว้มาใส่ เมนูตัวนี้ก็จะอยู่ที่เฟรมทางด้านซ้ายมือ ส่วนตรงกลางตรงนี้เราจะกำหนดให้มันเป็นเฟรมที่แสดงเนื้อหาที่อิสระ ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตาม ถ้าเรามีการคลิกลิงก์ตรงนี้และให้เนื้อหาที่แสดงที่เฟรมตรงกลาง หรือถ้าเราคลิกลิงก์ตัวนี้ให้แสดงเนื้อหาตรงนี้แทนนะคะ แต่นี้สังเกตว่าถ้าเกิดว่าเรามีการนำรูปภาพ นะคะมาใส่ โดยปกติแล้วเว็บเพจเนี่ยเขาจะมีระยะห่างของตัว left margin กับตัว top margin อะไรอยู่ ถ้าเรามีการวางเนื้อหาไปบางครั้งเราจะเห็นว่าเนื้อหาพวกนี้มันไม่ได้ติดขอบ นะคะ ชิด แล้วทำให้มันไม่สวยนะคะ คุณสามารถที่จะใช้คำสั่ง modify page property ไปกำหนดให้ left margin เป็นศูนย์แล้วก็ top margin เป็นศูนย์ได้นะคะ จากนั้นจะเห็นว่า รูปภาพขอโทษค่ะ รูปภาพที่คุณนำมาใส่นะคะ จะเห็นว่ารูปภาพที่คุณนำมาใส่นะคะ ก็จะอยู่ชิดขอบบนขอบซ้ายพอดี แล้วก็ดูสวยงาม ตัวเมนูตรงนี้เหมือนกันนะคะ ตัวเมนูตัวนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้มันชิดขอบบนเฟรม แล้วก็ขอบซ้ายเฟรม ก็ไปเลือก modify page property ให้กับเฟรมนี้นะคะ แล้วก็กำหนด left margin เป็นศูนย์ top margin เป็นศูนย์ด้วย ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าถ้าเกิดว่านะคะ เรามีการใส่เนื้อหาตรงไปในนี้ ตรงนี้เราจะใส่ mark ไว้นิดนึงว่ามันเป็นหน้าหลัก ในการแสดง เนื้อหานะคะ ต่างๆของเว็บไซต์ เดี๋ยวเราค่อยนำเว็บเพจมาใส่นะคะ แล้วนี้เราก็จะมีเฟรมสามเฟรมแล้วนะคะ ในแต่ละเฟรมนั้นคุณสามารถกำหนดสีนะคะ ให้กับเว็บเพจในเฟรมนี้ได้เหมือนปกติ กับเว็บเพจทั่วไป คุณต้องการให้มันเป็นสีฟ้าไปเลยก็ได้ ก็ไปเลือก Page Property เลือก Background เป็นสี ฟ้า จากก็โอเคนะคะ เราจะได้กลมกลืนกับรูปภาพ เนื้อหาตรงกลางตรงนี้ ก็กำหนด background เป็นสี เหลืองอ่อนแล้วกันนะคะ ทีนี้คุณก็จะเห็นขอบเขตของเฟรมได้มากขึ้นนะคะ